ครับหลังจากที่เราทำการต้มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาปรุงเครื่องครับ ปรุงแบบบ้านๆนะครับ ช่วงนี้อยู่ทุ่งนาครับ มากักตัวอยู่ทุ่งนาครับ <laughs> เป็นโควิดครับโควิดแดกครับ <laughs> พูดตรงๆเลยครับ ก็เครื่องปรุงอาจจะไม่เยอะครับว่างๆก็เลย ถ่ายคลิปลงเฉยๆครับ เพื่อ กับลูกกับครอบครัวครับ เพื่อ สนุกสนานหน่อยนะครับ ครับ เราก็จะมานี่นะครับปรุงรสด้วยนี่นะครับ ข้าวคั่วครับ ก้อยหอยครับ ปรุงรสด้วยข้าวคั่วนะครับโอ้ยไม่ใช่เอ้ยใช่ข้าวคั่วข้าวคั่วข้าวคั่ว แล้วก็มีพริกนะครับพริกป่นนะครับ
พริกอะไรนะ
พริกป่นครับ
ไม่ใช่พริกไม่ใช่พริกไอ้นี่เหรอ
พริกคั่วพริกป่นนี่นะครับ
ไม่ใช่พริกหยวกเหรอ
<laughs> ไม่ใช่พริกป่นครับ นี่ครับลงไปแล้วครับ
ถ้างั้นก็พริกหวาน
พริกหวานไม่มีนะครับมีแต่พริกเผ็ดนะครับ คุณลูกครับ
พริกเผ็ดก็ต้องเป็นพริกขี้หนู
ก็เผ็ดเหมือนกันนะครับ
<laughs>
นี่ครับ ต่อไปก็นี่เลยครับข้าวคั่วครับคั่วข้าวครับ คั่วข้าวลงไปเลยครับข้าวคั่วนี่แหละครับ
อะไร หอมอ่ะ
หอมหอมหอมข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วแล้วต่อไปก็หั่นนี่ครับ หั่นหอมต้นหอมนะครับ นี่ดูนี่นะครับ ก้อยหอยแบบบ้านๆครับ อีสานดั้งเดิมครับ ตอนนี้ผมก็มากักตัวอยู่นี่นะครับ ที่อำเภอ เมยวดีครับตำบลชุมพรอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เพราะว่ามาไม่สบายโควิดครับส่งตัวมากักตัวอยู่กลางทุ่งนาครับนี่ถ่ายรูปวิวนะครับวิวนะครับ เชิญชมครับวิวครับ กลางทุ่งนาครับ มีมากักตัวอยู่กลางทุ่งนาครับ ก็ไม่มีอะไรทำก็ทำเก็บข้าวกินพื้นบ้านครับ ไปหาหอยหาอะไรตามทุ่งนาครับ มาถ่ายลง YouTube ครับ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่อะไรเขาจะได้เห็นครับ ตอนนี้ก็ใส่ลงไปเกือบหมดทุกผักแล้วนะครับ หมดทุกนาแล้วครับ ไปหาผักมาตามนี่แหละครับ แล้วก็เติมด้วย น้ำปลาร้านิดนึงเพื่อความนัวครับ
ปลาร้า
อีสานบ้านเราต้องขาดไม่ได้ครับ น้ำปลาร้านี่ครับ นี่ครับ น้ำปลาร้าอะไรนี่ครัวสิริพรครับ
จ้า
เนี่ย ขาดไม่ได้ครับ
เอาครูหนูชื่อครูสิริพร
โอเคครับ แล้วก็ผงปรุงรสครับ ผงรสปรุงครับ ผงชูรสครับ
อะไร
นี่เลยครับ ใส่ไปอีกครับ นิดนึงครับ
โอ้นึกว่าน้ำตาล
ไม่ใช่ครับ แล้วก็มะพร้าวครับ เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยมะนาว
ตามด้วยมะนาว พอลืมไป ตามด้วยมะนาวครับ มะนาวใส่แบบง่ายๆครับ ใส่มันหนึ่งลูกพอดีครับ
โอ้ยเปรี้ยวเกิน
โอ้ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวลูกหนึ่งเพราะไอ้นี่มันเต็มหม้อแล้วครับ หอยเต็มหม้อเลยครับ แล้วขาดน้ำอะไรครับ น้ำอะไรครับไม่ใช่น้ำดื่มนะครับ
น้ำกุ้งเนี่ยมีลูกกุ้ง
<laughs> น้ำปลาตรากุ้งครับเพราะ น้ำปลาตรานั่นเราไม่มีครับ เสร็จแล้ว
ตาปลาหมึกก็ไม่มี
ทิพรสรสพระทิพย์ไม่มีครับ
ไม่ใช่อะไร
แล้วก็ใส่เกลือมาหน่อยนึงครับ
โอ้ย
ใส่เกลือมานิดนึงนะครับ ก้อยหอยครับ ไม่ใช่พีเสดิร์ดนะครับ
โอ้ย
ไม่ใช่เพลงของพีเสดิร์ดนะครับก้อยหอยครับ เสร็จแล้วเราก็ได้ก้อยหอยครับ
ชิมเลยครับ
ก่อนจะจบคลิปครับต้องมีการชิมครับ เราจะตั้งชื่อช่องว่าอะไรดีครับ
เอิ่ม
สาระดีมีให้กินครับ ชาญ Channel ครับเป็นยังไงครับ ลงไป
กินเลยครับ เสียบบ่
ได้
โอเค
จบคลิปครับ